สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในช่อง Anitha Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะทำสูตรมาร์กหน้าใสค่ะ ทำอย่างไรมาดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เฟิร์นก็จะใช้ส้มค่ะ แต่ว่าส้มเนี่ยเฟิร์นก็จะใช้แค่เปลือกของส้มนะคะ ส่วนผลด้านในก็จะรับประทานนะคะ ทุกคน เราก็ปอกเปลือกส้มก่อนเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรมาร์กหน้าที่ทำได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วที่สำคัญคือ วัตถุดิบหาซื้อได้ง่ายมากค่ะ พอปอกเปลือกส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เฟิร์นก็จะฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ เพราะว่า ที่เราฉีกจากผลเนี้ยก็คือมันจะใหญ่ เราก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ ไปนะคะก็จะเป็นโยเกิร์ตค่ะทุกคน การใส่โยเกิร์ตนะคะ จากคลิปนี้เฟิร์นก็วัดปริมาณให้เท่ากับเปลือกส้มเลยค่ะ โดยกะปริมาณเอานะคะ แบบประมาณเอาเลยได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะเฟิร์นก็จะใช้เป็นช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยค่ะทุกคน ใส่ให้มันพอดีกับเปลือกส้มนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่ามันเท่ากันแล้วนะคะ หรือว่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เท่าก็ไม่เป็นไร ให้มันรู้สึกว่าพอดี หลังจากนั้นเฟิร์นก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ 1 ช้อนชา แล้วต่อไปนะคะ เฟิร์นก็จะนำทั้ง 3 อย่างนะคะมาปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าขั้นตอนแรกนะคะ เปลือกส้มคือถ้ามันชิ้นใหญ่เกินไปเฟิร์นกลัวว่ามันปั่นไม่ละเอียดนะคะ เมื่อเราฉีกเป็นชิ้นเล็กๆมันจะง่ายต่อการปั่นมากเลยนะคะ หน้าตาของการเมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้เลย คือเนื้อเนี่ยน่ามาร์กมากเลยค่ะทุกคน คือฉ่ำมาก สีคือแบบโอ้ย ละลายมากเลยค่ะ ยิ่งเอาไปแช่ตู้เย็นคือแบบดี มันดีมากค่ะ โยเกิร์ตแช่ตู้เย็นมาก่อนก็ได้ จะแบบ ฟินมากตอนมาร์กนะคะ สูตรนี้นะคะก็คือล้างหน้าให้สะอาดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำสิ่งที่เราผสมเมื่อกี้มาทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าของเราได้เลยค่ะ นี่ทาไปแล้วก็นวดไปได้เลยนะคะ สูตรนี้ ถ้าโยเกิร์ตเย็นเนี่ยก็คือเฟิร์นจะบอกว่ามันช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วแบบมันเย็นหน้ามันดีอะค่ะทุกคน มันรู้สึกว่ามันรู้สึกผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะก็มาร์กทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าได้เลยค่ะ แล้วที่เหลือนะคะจากการมาร์กนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นได้ 2-3 วันได้เลยนะคะ ทุกคนมันจะใช้ได้นะคะ มาร์กทิ้งไว้ได้ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็สามารถนำไปเอาแช่ตู้เย็นได้ แล้วก็นำมามาร์กตอนที่เราต้องการมาร์กวันถัดไปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ